อัสสลามุอะลัยกุมค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยรายาอีดินอัฎฮากันนะคะ แต่ก่อนที่จะเรียน kru'Choh มีประวัติท่านนบีอิสมาเอลกันก่อนนะคะ ใครพร้อมแล้ว เรามาฟังกันเลย
หลังจากที่ท่านนาบีอิบราฮิมได้แต่งงานกับนางซาเราะห์ เมื่อเวลาผ่านไปเขาทั้งสองก็ยังไม่สามารถมีบุตรด้วยกันได้ ซาเราะห์จึงเสนอให้ท่านนาบีอิบราฮิมแต่งงานกับฮายัรเพื่อให้มีทายาทสืบสกุล นบีอิบราฮิมจึงได้แต่งงานกับนางฮายัรและหลังจากนั้นไม่นาน ทั้งสองก็มีบุตรด้วยกัน ฮายัรได้ให้กำเนิดลูกชายและเด็กคนนั้นมีชื่อว่าอิสมาอีล มาวันหนึ่งหลังจากที่ท่านนาบีอิบราฮิมตื่นขึ้นมา เขาได้บอกให้ฮายัรเตรียมตัว และจัดเตรียมเสบียงเพื่อการเดินทางที่แสนยาวไกล หลังจากที่พวกเขาออกเดินทางไประยะหนึ่ง นบีอิบราฮิมก็ได้หยุดพัก และปล่อยให้ฮายัรและอิสมาอีลอาศัยอยู่ณภูเขาอัสซาฟาและอันมารวากันเพียงลำพัง โดยไม่ได้แจ้งเหตุผลว่าทำไม ซึ่งสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่แห้งแล้ง จากนั้นน้ำที่ฮายัรเตรียมมาได้หมดลง นางจึงวิ่งไปหาน้ำระหว่างภูเขาอัสซาฟาและอันมารวาเจ็ดรอบ จากนั้นอัลลอฮ์ก็ได้ส่งมลาอิกะฮ์ลงมาเพื่อขุดเจาะบ่อน้ำให้พวกเขาทั้งสองได้ดื่มกิน ในไม่ช้าก็มีน้ำพุ่งออกมา นั่นคือน้ำซัมซัม น้ำแห่งความเมตตา ต่อมาสถานที่แห่งนี้ก็เต็มไปด้วยผู้คนมากมาย หลากหลายครอบครัว ทำให้พวกเขาทั้งสองไม่ต้องอาศัยอยู่อย่างโดดเดี่ยวอีกต่อไป หลังจากที่อิสมาอีลเริ่มโตขึ้น อัลลอฮ์ก็ได้ส่งลงวะฮีให้นบีอิบราฮิมเชือดอิสมาอีลผ่านความฝันของท่าน นี่คือบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ของท่านนบีอิบราฮิมและอิสมาอีล แต่ทั้งสองก็ได้ตัดสินใจทำตามคำสั่งของอัลลอฮ์โดยไม่ลังเล ซึ่งอัลลอฮ์ก็ได้เปลี่ยนการเชือดอิสมาอีลให้เป็นการเชือดสัตว์พลีที่ยิ่งใหญ่ เมื่อนบีอิสมาอีลโตขึ้นและมีภรรยา ภรรยาของอิสมาอีลไม่พึงพอใจต่อสิ่งที่เขาได้รับมอบจากอัลลอฮ์ นบีอิบราฮิมจึงสั่งให้อิสมาอีลทำการหย่าร้างกับนางและแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่น จากนั้นนบีอิสมาอีลก็ได้แต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นและนางพึงพอใจกับสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงมอบให้ ในเวลาต่อมาอัลลอฮ์ก็ได้สั่งให้นบีอิบราฮิมสร้างกะบะห์เพื่อเป็นสถานที่สักการะต่อพระองค์ และเป็นสถานที่เก็บหินดำซึ่งเป็นหินจากสวงสวรรค์ นบีอิสมาอีลได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ดูแลกะบะห์และสอนวิธีทำฮัจญ์ต่อประชาชาติของเขา นบีอิสมาอีลเป็นผู้ที่มีความอดทนและเที่ยงธรรม และยิ่งไปกว่านั้น ท่านก็มีความรับผิดชอบต่อภารกิจที่ท่านได้รับมอบหมายเป็นอย่างดี วันหนึ่ง ท่านได้นัดเจอกับชายคนหนึ่งตามนัดหมายณสถานที่แห่งหนึ่ง แต่ชายคนดังกล่าวไม่มาตามนัด ท่านนบีอิสมาอีลก็ได้รอชายคนนั้นจนถึงค่ำ โดยที่ท่านไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหน ชายคนนั้นมาถึงเขาพบว่าท่านนาบีอิสมาอีลกำลังรอเขาอยู่ เขารู้สึกตกใจเป็นอย่างมากในความมีสัจจะของท่าน นบีอิสมาอีลได้เผยแพร่ศาสนาของอัลลอฮ์อย่างขมักเขม้น ท่านได้เชิญชวนให้ครอบครัวและประชาชาติของท่านสักการะต่ออัลลอฮ์และบริจาคทาน ท่านมีลูกชายและลูกสาวจำนวนมาก ซึ่งพวกเขาได้ไปตั้งรกรากอยู่ในหลายพื้นที่ของดินแดนอาหรับ พวกเขาได้เผยแพร่คำสอนของท่านนาบีอิบรอฮิม ในเวลาว่าง ท่านนาบีอิสมาอีลมักจะเดินทางไปปาเลสไตน์เพื่อเยี่ยมเยียนกูโบร์ของท่านนาบีอิบรอฮิมและนบีอิสฮาก ตลอดทั้งชีวิตของท่านนาบีอิสมาอีล ท่านได้อาศัยและเสียชีวิตที่เมืองมักกะฮ์ ซึ่งนบีอิสมาอีลเสียชีวิตขณะที่มีอายุได้ หนึ่งร้อยสามสิบหก ปี กูโบร์ของท่านนาบีถูกฝังใกล้กับฮายาร์ มารดาของท่าน
สุดท้ายนี้เด็กๆได้ฟังประวัติท่านนาบีลอิสมาเอลกันแล้ว เด็กๆได้ความรู้อะไรบ้างคะ เด็กๆสามารถส่งคลิปบอกคุณครูได้นะคะ คุณครูรอฟังอยู่ค่ะ วัสสลาม บ๊ายบาย